การเมือง
การเมืองบ้านเราใช้ว่าการเมืองบ้านเราดีกว่าการเมืองแบบไทยๆ หรือเปล่า
พ่อเนวิน วันนี้เล่นบทครูใหญ่อยู่ที่บุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นั่งรีโมทเกมทุกเกมจากบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
อยู่บุรีรัมย์ก็รีโมทได้ไม่จำเป็นต้องมาอยู่กรุงเทพ
สถานะทางการเมืองไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีสถานะแต่มีอำนาจ
โอเค ลูกของพ่อเนวินชื่ออะไรครับ
คุณชัยชนกชิดชอบเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนะมีตำแหน่งมีสถานะด้วยนะไม่ธรรมดา
เพื่อนฝูงเรียกนก
ใช่ค่ะ
ชื่อเล่นนกชื่อเต็มๆก็คือชัยชนกชิดชอบเป็นลูกคนโต
ชัยชนกชิดชอบ ค่ะ
พ่อชื่อเนวินแม่ชื่อกรุณา
แม่ชื่อกรุณาทุกคนรู้หมดแล้วทั่วประเทศไทยเขาประกาศให้โลกรับรู้ว่าพ่อชื่อเนวิน
ขณะที่พ่อเนวินก็เอาพรรคภูมิใจไทยเข้าไปร่วมตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยกับนายกอิง
ค่ะ
กับสทร ปรากฏว่าเมื่อวานลูกของพ่อเนวินไปวางระเบิดรัฐบาลกลางที่ประชุม สภาผู้แทนราษฎร
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยงง เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอากันอย่างนี้ เมื่อวานเนี่ย9 เมษายน
ใช่ค่ะ
รัฐบาล ยอมที่จะเลื่อนการพิจารณาร่างพรบ Entertainment Complex ออกไป
ไม่ละไม่ยอมละตกสมัยประชุมนี้
เพื่อเปิดพื้นที่
ให้กับ
ให้สภาผู้แทนได้ถกกันด้วยเรื่องผลประโยชน์ผลกระทบจาก การขึ้นภาษีของทรัมป์
ภาษี ใช่ค่ะ
จะรับมือกันอย่างไรจะรับแรงกระแทกทางเศรษฐกิจกันอย่างไร
ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
ปรากฏว่าเมื่อวาน มีสส ยื่นยติ ด่วนด้วยวาจารวมทั้งสิ้น 10 ยติด้วยกัน
10 ยติแต่คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละ
เป็น 10 ยติที่ว่ากันด้วยเรื่องผลกระทบ แรงกระแทกจากนโยบายภาษีของทรัมป์นั่นแหละ
ขึ้นภาษี ใช่ค่ะแต่เขียนกันไปมาแต่คือเรื่องเดียวกันสรุป
โอเค ใช้สบัดสำนวนใช้ลีลาเฉพาะตัว
ตัดคำเติมคำตรงนั้น <laughs> แต่หัวข้อเดียวกันสรุปอ่านละ
ที่แตกต่างกันไปแต่หัวข้อเดียวกันทั้ง 10 ยติ
<laughs> ใช่
สภาผู้แทนเมื่อวานอาจารย์วันนอร์ก็เลยให้รวบพิจารณาเป็นคราวเดียว
ค่ะ
แต่คราวนี้ สถานการณ์คล้ายกับมีคนเอาระเบิดโยนใส่รัฐบาล จังหวะนั้นลูกพ่อเนวินชื่อชัยชนกชิดชอบเลขาพรรคภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
ขึ้นอภิปราย
ค่ะ
โอเคเราจะตัดตอนมาให้ฟังกันแค่2ท่อนพอ
ไม่ต้องฟังเยอะเอาสองท่อนนี้บอกเล่าเรื่องราวการเมืองได้
เอาท่อน intro ก่อน เอาท่อน intro ก่อน
เขาขึ้น intro ยังไง
ท่อน intro คล้ายกับลูกพ่อเนวิน จะสรรเสริญเยินยอลูกสาวของสทร
นายกประเทศไทย
ไปฟังสิครับเขาเยินยอกันอย่างไร
ฟังดีๆนะว่าเยินยออย่างไรเยินยอหรือไม่อะไรอย่างไรลองฟังกันเองแล้วกันเชิญค่ะ
ฟังดีๆนะ
แต่ก่อนที่ผมจะเข้าไปสู่เนื้อหาของการอภิปรายนะครับผมขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้ พูดผ่านท่านประธาน ไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีจากใจจริงนะครับ การที่เราได้มีโอกาสอภิปรายในเรื่องที่เป็นประโยชน์ และสำคัญต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวไทยในวันนี้ เครดิตต้องอยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเดียวเลยครับ ผมได้ฟังถึงที่ท่านให้การสัมภาษณ์ ประเด็นที่ท่านให้ความสำคัญ ผมขอบอกว่าวันนี้สำหรับผมนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรี ได้โชว์วุฒิความเป็นผู้นำ อย่างแท้จริง วันนี้สำหรับผมท่านนายกรัฐมนตรีคือนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย อย่างแท้จริง สำหรับผม ท่านได้ มองถึงความปลอดภัยและประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทย ก่อนผลประโยชน์ส่วนตัว
ชัดเจนไหมเป็นการชื่นชมใช่ไหมคะพี่ดนัย
ไม่
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอนี่ฟังดูก็ชื่นชมนะ
เอากันอย่างนี้เอากันให้ชัดนะ
ค่ะ
ชัยชนกขอบคุณนายกอิง
ค่ะ
ที่ยอมเลื่อนการพิจารณาร่างพรบ Entertainment Complex ออกไป
ค่ะ
เพื่อเปิดพื้นที่เพื่อเปิดที่ว่างในสภาให้ได้พิจารณาผลกระทบจากนโยบายภาษีของทรัมป์
ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่
ชัยชนกบอกว่าขอบคุณนายกอิงที่ตัดสินใจดังนั้น
ค่ะขอบคุณ
การตัดสินใจดังนั้นเป็นการโชว์วุฒิภาวะความเป็นผู้นำ โชว์ความเป็นนายกของ ประเทศไทยอย่างแท้จริง
ประเทศไทย
แต่ ประโยคต่อไปอยู่ตรงนี้ไฮไลท์อยู่ที่ประโยคต่อไป
นะคะอ่านเลยไหม
ขอบคุณที่นายกอิง เห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนมากกว่าประโยชน์ส่วนตน แสดงว่า ร่างพรบ Entertainment Complex เป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตนใช่ไหม
มันก็ตีความได้เนอะถ้าพูดแบบนี้
การเปิดพื้นที่ให้พิจารณาเรื่องแรงกระแทกจากนโยบายภาษีของทรัมป์มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของประชาชนใช่ไหม
ส่วนรวม คิดได้เลยนะจากไม่คิดคิดแล้วนะ
เอ้า
คิดแล้วคิดแล้ว
หลอกด่านี่ว่า
คิดแล้วคิดแล้วตอนนี้คิดแล้วคิดได้แล้ว
คิดช้าจัง
ตอนแรกคิดไม่ถึงไงนึกว่าชื่นชม
ครั้งแรกผมก็นึกว่าชมนะ
นึกว่าชมเนี่ยเห็นไหม
ผมยังนึกอยู่ในใจว่าลูกพ่อเนวินคงไม่อ่อนขนาดนั้นหรอกมาสรรเสริญเยินยอลูกสาวของสทรสักขนาดนั้นต่อหน้าฝูงชนฟังไปฟังมาไปเจอประโยคท้าย ขอบคุณที่เห็นแก่ประโยชน์ประชาชนมากกว่าประโยชน์ส่วนตน
ประโยชน์ส่วนตัว
เฮ้ย การเลื่อนการพิจารณาร่างพรบ Entertainment Complex เพื่อพิจารณาผลกระทบจากนโยบายภาษีของทรัมป์มันเป็นเรื่องของการเห็นประโยชน์
ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน
ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนเอ๊ะมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ใช่
ตกลงไอ้ร่างพรบ Entertainment Complex เนี่ยมันผลประโยชน์ของใครอ่ะ
นั่นสิ
หลอกด่ากันชัดๆนี่หว่า
ตายแล้วไม่ธรรมดาเนี่ยคุณนก
ไม่เรียกคุณนกเลยนะ
เนี่ยคุณนกเลยตีซี้เลยทันที
รู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ นกอะไรนกอะไรนกอะไร
เขาไม่รู้จักเขาฝ่ายเดียว
เดี๋ยวอินซีหรือแร้ง
<laughs>
แร้งหรืออินซี
ใจร้ายนะดูต่อไป
โอเคโอเคโอเค
เลขาพรรคคนนี้
คราวนี้ประโยคที่สองประโยคที่สองโอ้โห
ต้องฟังค่ะ
เชิญ
ฟังกันเองเลยค่ะเชิญค่ะ
ผมขอประกาศในสภาทรงเกียรติแห่งนี้ ว่าผม นายชัยชนก ชิดชอบ ลูกชายคนโตของนายเนวินและนางกรุณาชิดชอบ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย จะไม่มีวันเห็นด้วย กับคาสิโน และ ไม่ใช่แค่พรบฉบับนี้ แต่ทุกๆพรบหลังจากนี้ แม้กระทั่งพรบของพรรคภูมิใจไทย ที่เราคิดขึ้นมาแล้วนำเสนอเพื่อประโยชน์ของประเทศไทย อย่างบ้านเกิดเมืองนอนผมก็จะไม่พิจารณา เพราะว่าสำหรับผมและทุกอย่างที่ผมได้ศึกษามา มันมีเรื่องที่เร่งด่วนกว่า อย่างมหาศาล
ต้องขยายความละ
แปลว่าอะไร
ขยายความเลย
ไม่ต้องแปลนะ
ขยายความนิดนึง
ไม่ต้องแปล
แปลหน่อยนึง
ในนามลูกพ่อเนวิน ในนามลูกนางกรุณา
และ เลขา
ในนามเลขาพรรคภูมิใจไทยประกาศณที่นี้ไม่เอาคาสิโนทุกรูปแบบ ไม่เอาร่างพรบ Entertainment Complex ที่มี คาสิโนอยู่ด้วย
กาสิโน
แปลว่าอะไร
ไม่ใช่แค่พรบฉบับนี้นะ
แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
คุยกันหรือยังคะในพรรคอ่ะ
แปลว่าอะไร คุยกับพ่อยัง
คุยกับพ่อยัง
หรือพ่อให้มาพูด
แล้วเขาประกาศนะผมเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยฟังยังไงเขาก็คิดว่าฟังครั้งแรกก็คิดว่าพูดในนามพรรคไม่ได้นามส่วนตัว
คืออย่างนี้ ประกาศในฐานะเลขาพรรคไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ
แต่ที่ผมไม่เข้าใจ
ลูก
ผมลูกชายคนโตพ่อเนวิน
เอากลัวพี่อะไรไม่รู้ไง
แม่ชื่อนางกรุณาผมก็งงๆนะปกติสมัยเด็กๆนะใครล้อชื่อพ่อชื่อแม่เราเอาตายนะ
เอาตายดิเอาคืนอะ
มามุกไหนเนี่ยคุณนก
ประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้
มุกนี้ เริ่มเรียนมาจากสำนักไหนเนี่ย
ซื้อไหม ซื้อไหม
ซื้อ
ซื้อไหมซื้อไหมมุกนี้
ชอบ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 ทีนี้มันกว่านั้นอีก พออภิปรายเสร็จ
โห
ก็เดินออกจาก ที่นั่งตรงนั้น
ที่นั่งอะตรงไมค์ตรงนั้นอะละจากไมค์
แล้วเดินไปที่ท้ายห้อง
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะเดินออกไปจากตรงนั้นตบบ่าคนข้างๆหนึ่งทีด้วยสีหน้าสีตาที่แสดงความภาคภูมิ
เหมือนเพิ่งทำผลงานมา
เหมือนสร้างผลงาน
เหมือนสร้างผลงานไง
เหมือนสอบวิชาวิทยาศาสตร์แล้วได้คะแนนเต็ม
รู้สึกโอ้โหชนะเลิศ
เหมือนสอบวิชาเคมีแล้วได้คะแนนเต็มแล้วก็เดินไปทางท้ายห้อง ระหว่างทางที่จะเดินไปที่ท้ายห้องนั้นปรากฏว่าสสสังกัดพรรคภูมิใจไทย
รอรับ
เฮโลกันออกมา กระโดดเข้าไปสวมกอดลูกพ่อเนวิน ลูกแม่กรุณา อาการกอดดังนั้นให้กำลังใจบวกกับแสดงความชื่นชมลูกของครูใหญ่เก่งจัง
มีภาพหรือเปล่าเล่าเฉยๆอย่างเงี้ยมีภาพหรือเปล่ามีภาพหรือเปล่า
ต่อไปนี้ คือคลิปจากฝีมือของพี่เพิ่ม
อ๋อพี่เพิ่มช่างภาพของช่อง9เรานี่เอง
ช่อง 9กราบขอบพระคุณพี่เพิ่มช่อง9คลิปดังต่อไปนี้ฝีมือพี่เพิ่มเชิญครับ
ไปดูเลยค่ะ
ผมอยากขอให้ทุกท่านแฟกต์เช็คนะครับ ไปเช็คข้อมูลทุกอย่างที่ผมได้นำเสนอจากใจในวันนี้ แล้วลองพิจารณาตัวเองดู ว่าท่านสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อช่วยเหลือประเทศไทยของเรา คงจะฝากไว้เท่านี้ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับต่อไปนะครับยติของ ท่านวรวิทย์บาลูครับเชิญอาจารย์วรวิทย์ครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับผมวรวิทย์บารู ประชาชาติเขต1ปัตตานีนะครับขอร่วม อภิปรายนะครับในเรื่องเนื่องจากว่าได้เสนอยติเข้าไปด้วยนะครับ จริงๆแล้วนะครับก็คงไม่ใช้เวลามากนะครับของสภานี้เพราะว่าอย่างที่ประธานได้พูดมี คนที่อยากจะพูดเป็นหลายหลายสิบคนนะฮะ คืออย่างนี้นะครับการกลับมาของทรัมป์ในรอบที่สองเนี่ยนะครับก็ยังคงใช้นโยบายเดิม ก็คือ Make America Great Again ซึ่งเป็นนโยบายที่สานต่อจากนโยบาย American First ที่เราทราบมาตั้งแต่สมัยแรกแต่ยังไม่ ออกฤทธิ์ออกเดชเท่าไหร่นักในขณะนั้นจนกระทั่งถึงขณะนี้ การที่ได้ใช้นโยบายอันนี้นะครับของ อเมริกานี่ครับก็โดยการเพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ทางด้านการค้าของอเมริกา ซึ่ง ได้ตระหนักว่าอเมริกาเนี่ยขาดดุลต่อประเทศต่างๆหลายประเทศที่จะโดยเฉพาะกับจีน นะครับจึงได้ จริงๆในสูตรของอเมริกาต่อเรื่องนี้นะครับก็ใช้สูตรของ imbalance นะครับเนื่องจากว่าไม่สม
โอเค
ตอนนั้นสภาก็ยังดำเนินการประชุมต่อนะ
เสียดายนะคุณผู้ฟังทางวิทยุไม่ได้เห็นภาพ คุณผู้ชมทางทีวีช่อง 9 คุณผู้ชมผ่านแพลตฟอร์ม
ทีวี
Facebook แล้วก็ YouTube ของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
คือที่ดู ภาพได้จะได้เห็นภาพ
สามารถที่จะเห็นภาษากายของลูกนกของพ่อเนวิน
เออ
ตกลงลูกนกของพ่อเนวินเนี่ยอยู่ในอารมณ์ไหน
เออ
ไม่รู้สิ
เออ
เหมือนเด็กที่เพิ่งรู้ผลสอบ ภาษาอังกฤษคะแนนเต็มโอ้โห
ได้เต็ม
หัวใจพองโตอิ่มเอิบภาคภูมิใจ <laughs> ที่หนึ่งของห้อง
โหยแล้วนี่สมาชิกพรรคเขานี่รอรับให้อ้อมกอดกันตลอดทาง
แล้วผมก็ไม่เข้าใจ
สมาชิก
ผมเห็นภาษากายของลูกพรรคภูมิใจไทย ผมไม่เห็นภาษากายของลูกน้องพ่อเนวินผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันว่า บรรดาสสภูมิใจไทยที่เข้าไปสวมกอด
ตอนนั้นฟีลลิ่งไหนรู้สึกไง
ที่ตอนนั้นที่เข้าไปสวมกอด คุณนกเนี่ย อารมณ์ไหน
จะบอกอะไร
จะบอกอะไร อ๋อ ที่จริงผมก็บอกไปหมดแล้วนะ
<laughs> โอเคอ่ะ
เอาโอเคมีสีสันมากกว่านั้นอีกคลิปดังต่อไปนี้
ไม่เท่านั้น
เป็นฝีมือของพี่ๆช่างภาพหลายสำนักด้วยกัน
ค่ะ
กราบ ผ่านอากาศไปเลย
อืม
ขอบพระคุณขอบพระคุณ
ค่ะ
ระหว่างที่ พี่นก ชัยชนกกำลัง speaking
อภิปรายในสภาอืม
หลายคนทำท่างงๆหลายคนเอาหัวคิ้วชนกัน
อืม ค่ะ
พูดอะไรวะ
อืม
แต่เมื่อเอากล้องส่องไปที่รัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะ
อืม
รัฐมนตรีอิ่ม
ค่ะรัฐมนตรีดร.
รัฐมนตรีหนิม
ธีรรัตน์อืม
รัฐมนตรีอิ่มรัฐมนตรีหนิม
รัฐมนตรีจุลพันธ์อืม
ดูสิครับว่าสองคนนั้นเขาอยู่ในอาการไหน
อ่ะไปดูเลยค่ะ
ใครที่ศึกษาจะรู้ดีว่ากระแสน้ำใต้ผืนทะเลส่งผลกระทบอย่างมหาศาล ต่อภูมิอากาศด้านบน
ตอนนั้นกำลังพูดเรื่อง ภาวะโลกอะไรต่างๆ
คือญัตติก็คือแรงกระแทกจากนโยบายทรัมป์
อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่
ไปภัยธรรมชาติ
พี่นกหรือพี่ชัยชนก speaking นะ ลากมาทุกศาสตร์เลย
ไปภัยธรรมชาติ
ลากเอาเศรษฐศาสตร์มาผสมกับ โหราศาสตร์แล้วก็มี
อุทกศาสตร์
ดาราศาสตร์และมีอุทกศาสตร์เข้ามาผสมผสานด้วยบางช็อตบางจังหวะก็เอารัฐศาสตร์เอานิติศาสตร์เข้ามาโอ้โหเป็นการอภิปรายที่ครบรสเอาทุกศาสตร์ในโลกใบนี้มาผสมกันเป็นศาสตร์เดียวกัน
อุทก หรอ
เศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์นิติศาสตร์
อืม
อุทกศาสตร์ดาราศาสตร์และก็มีโหราศาสตร์ดวงดาวชนกับดวงดาวโอ้ย โอ้
แล้วไงอ่ะ
ปรากฏว่า ดูภาษากายของรัฐมนตรีหนิมของรัฐมนตรีอิ่มผมว่าแกกลั้นหัวเราะแกกลั้น
แต่ไม่รู้หัวเราะเรื่องอะไรอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้ไม่รู้
สิ่งที่ตามมาไปดูคอมเมนต์สักนิดสิครับ
ค่ะ ระหว่างอภิปรายใช่ไหม
ระหว่างอภิปราย
ก็ต้องบอกโอ้โหนี่
อารมณ์สังคมเป็นอย่างไรสะท้อนผ่านคอมเมนต์
อืม
ท้ายไลฟ์สดๆของโทรทัศน์รัฐสภา
อืม ใช่ค่ะ
ไปดูกันสักนิดสิครับ
บางช่วงบางตอนนะ
บางช่วงบางตอนตัวอย่างเช่น
นี่ ทอล์กโชว์หรือญัตติในสภา
อีกหนึ่งข้อความ
พ่อใหญ่เนวินช่วยลูกด้วย
ทำไมต้องช่วยลูกลูกกำลัง speaking อย่างเมามันน่ะ
โชว์บทบาทอยู่แสดงบทบาทอยู่นะอีกอันหนึ่งไหม
อีกอันหนึ่ง
ย้ายไปอยู่ดาวดวงอื่นจะทันไหมเนี่ย
<laughs> ข้อความถัดไปครับ
คนนี้เขาคงงง
อะไรของมันวะย
อะไรของมันวะยิ่งฟังก็ยิ่งพูดไม่รู้เรื่อง
ิ่งฟังยิ่งพูด
สติยังดีอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอ้คนนี้แรงไปหน่อยนะอีกคนบอกว่ากรุณาแสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพนะครับอย่ามีวะเวอะ
อ่ะ เอาอันต่อไปครับ
โหอันนี้มาเลยเหมือนแบบหรือฟื้นความหลังเก่านะกัญชาน่าจะทำพิษ อีกคนบอกว่าการแสดงเฮ้ยทำไมเขาบอกเป็นการแสดงอ่ะพี่ดนัย
อีกคนบอกว่าลูกไม้ใต้ต้นจริงๆอีกคนบอกว่าเขินแทน
ใช่ค่ะ เขินแทน
เอาข้อความถัดไปครับพ่อสั่งมาให้พูดแบบนี้
คำพูดน่าเชื่อถือมากครับตระกูลนี้เป็นนักการเมืองเขาทำเพื่อประเทศชาติมายาวนานตอนนี้พลเมืองเรากินดีอยู่ดีมีฐานะกันทั่วหน้ากราบกราบกราบ
ข้อความนี้สะใจมาก
โหอันนี้มันถามโดนใจหลายๆคนอ่ะ
คุยกับพ่อหรือยังเอาดีๆ
อีกคนบอกว่าแต่พรรคตัวเองกำลังจะเสนอพรบพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเนี่ยนะเดี๋ยวก็โดนเพื่อไทยเอาคืนไม่เห็นด้วยเหมือนกันหรอก
แน่
อีกคนบอกว่า ใช้ได้ลูกใครวะ ไม่ทำให้พ่อแม่เสียชื่อเสียงเลียเก่งเหมือนกับลูกไม้ใต้ต้นไม่ไกลต้น
ไอ้คำว่าเลียเก่งตีความผิดละ ไม่ได้เลียลูกสทรเลย
เขาประชดป่ะ
อ่ะถัดไปครับ
ดีแต่ปากหรือไม่555ถึงเวลาอย่าทะลึ่งโหวตล่ะ
ปิดท้ายด้วยข้อความนี้ก็แล้วกันแล้วก็จบ
จะตลกกับเนื้อหาออกทะเลของชัยชนกก็แล้วแต่แต่ในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยและลูกชายคนโตของเนวินชิดชอบการประกาศไม่เห็นด้วยกับคาสิโนคือการส่งสัญญาณชัดเจนจากผู้มีอำนาจขั้วสีน้ำเงินเพราะในการเมืองการสื่อสารแต่ละอย่างมันมีเป้าหมายและเราไม่รู้ว่ามีใครจับมือในขั้วนี้อยู่บ้าง
อ่ะโอเค ย่อเรื่องแล้วกันเวลาไม่ได้ละต้องย่อเรื่องต้องย่อเรื่อง
ไม่ได้ ค่ะ
สุดท้ายปลายทางนะคุณอนุทินหัวหน้าพรรค ภูมิใจไทยต้องวิ่งออกมาแก้เกม คุณอนุทิน ยืนให้สัมภาษณ์ยาวเลย เวลาไม่พอผมย่อเรื่องเหลือบรรทัดเดียว
ค่ะ บรรทัดเดียวสั้นๆบรรทัดสุดท้ายบอกว่า
คุณอนุทินสีหน้าสีตาออกอาการแตกตื่น
ค่ะ
ไม่คิดว่าลูกชายของอาจารย์ใหญ่ลูกชายของพ่อเนวินจะไปพูดกันอย่างนั้นจะไปประกาศกันดังนั้นว่าในนามเลขาพรรคภูมิใจไทยกูไม่เอาคาสิโนทุกรูปแบบ
จะจัดชุดใหญ่
ก็แตกตื่นเลยสิแกบอกว่านั่นเป็นความเห็นส่วนตัวของสส
ยืนยันว่าเป็นความเห็นส่วนตัว
ไม่ใช่ท่าทีของพรรคไม่ใช่มติพรรคอ้าวจบ
แล้วพยายามจะติดต่ออยากจะเคลียร์กับท่านนายกด้วย
อ่ะโอเค
แสดงว่าเรื่องใหญ่เนาะ
โอเค